สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ ชวนชมรถสวยคัดพิเศษหนึ่งในร้อยมาฝากอีกแล้วครับ ตัวหายากสีหายากเลยครับ คันนี้สภาพสมบูรณ์สวยมากๆครับ ลองชมกันดูนะครับ คันนี้เป็นรถบ้านแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ รถสวยสภาพเดิมบาง ลองชมดูได้ครับ กับ Toyota Corolla Altis นะครับ อึดถึกทนใช้ง่ายใช้สบาย รถสวยมือเดียวป้ายแดงนะครับ ภายในงามๆตกแต่งลายไม้จอครบ พร้อมใช้งานทันทีครับ ชมดูได้เช็คดูก่อนนะครับ รถสวยสภาพเดิมบาง ตัวพิเศษสีพิเศษนะครับ เป็นมือเดียวป้ายแดงครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเพียงเท่านั้นนะครับ ใครที่กำลังหารถใช้งานนะครับ รีบตัดสินใจหน่อยครับ บริการจัดส่งให้กับสมาชิกได้ทั่วประเทศนะครับ รับประกันรถไม่หายนะครับ มัดจำได้รีบมัดจำนะครับ ก่อนที่จะหลุดไปซะที่อื่นก่อนนะครับ รถสวยขนาดนี้นะครับ ราคาต้องบอกว่าเปิดมาดีงามมากๆนะครับปี สองพันหก นะครับ อึดถึกทนใช้ง่าย ใช้สบายดูแลไม่ยากไม่แพงนะครับ รถสวยสภาพแบบนี้ ใครจะผ่อนก็ผ่อนได้นะครับ เครดิตดีก็ผ่อนได้ครับ แบ็คลิสต์ก็ผ่อนได้ครับ คลิกชื่อคลิปอ่านรายละเอียดนะครับ พื้นที่การให้บริการสำหรับแบ็คลิสต์นะครับ คือตั้งแต่เชียงรายถึงปทุมธานีนะครับ รถสวยสภาพนี้มีมาไม่บ่อยแถมผ่อนได้ด้วยครับ ราคาสดยิ่งน่าสนใจมากๆครับ จะส่งให้กับสมาชิกได้ทั่วประเทศนะครับ แจ้งจากช่อง YouTube ขอส่วนลดได้เลยครับ แจ้งจากช่อง YouTube ขอส่วนลดได้นะครับ จะได้ช่วยกันตามงานตามรถนะครับ การันตีการจัดส่งนะครับ รถสวยสภาพแบบนี้มีมาไม่บ่อยและสีนี้หายากสุดๆเลยครับเจ้าของต้องรักและชอบสีนี้นั่นแหละครับ สั่งทำจากโรงงาน ภายในสวยสะอาดกว้างขวาง ภายในตกแต่งลายไม้เดิมจากโรงงานสวยมากๆครับ ดูเบาะหนังนะครับ เนียนๆสวยๆครับ ชอบใช่ชมเช็คเลยเลยครับ ตกแต่งลายไม้มาพร้อมสวยๆแบบนี้เลยครับ อย่าลืมนะครับ บอกเลยครับตัวนี้หายาก หาสีนี้ไม่ได้แล้วนะครับ ตอนแรกผมจะให้หนึ่งในพันแต่คันนี้มันมีไม่ถึง ไม่รู้จะถึงสิบคันหรือเปล่านะครับ ในประเทศไทยตอนนี้นะครับ ฉะนั้นแล้วถ้าใครสนใจนะครับ รีบตัดสินใจเลยนะครับ สีนี้ไม่มีมาบ่อยๆ ใครที่ชอบสีฟ้านะครับ บอกเลยว่ารีบตัดสินใจโทรได้ มัดจำได้ มันจะเป็นของท่านในทันทีครับบริการจะส่งให้กับสมาชิกทั่วประเทศนะครับ รับประกันรถไม่หายนะครับ เป็นที่รู้กันนะครับ สำหรับ Altis อึดถึกทนใช้ง่ายใช้สบาย อะไหล่การซ่อมบำรุงดูแลไม่ยากไม่แพงไปที่ไหนก็ซ่อมได้จบทุกอาการ อ่า ประมาณนี้นะครับ กุญแจรีโมทครบ เอกสารครบ ลองชมดูนะครับ สวยแบบนี้มาเห็นแล้วก็อยากได้ครับ ตื่นเต้นเลยครับสีนี้ไม่ค่อยได้เจอแล้วผมเป็นคนชอบรถสีฟ้าซะด้วยนะครับ
รถสวยสภาพดีงามราคาต้องบอกว่าสุดจริงๆนะครับปีสองพันหกนะครับสีพิเศษด้วยครับ
แคมรี่ผมก็สีฟ้าครับฉะนั้นตัวนี้ดีงามมากๆครับใครที่สนใจนะครับชอบใช่ชมเช็คโทรได้โทร
รถสวยมากๆนะครับชมเช็คดูรถตรวจสอบนะครับดอนพุธสระบุรีบ้านไกลนะครับถ้าชอบพร้อมจบท่านโทรกริ้งเดียวนะครับโอนมาจำเลยรอรับรถหน้าบ้านนะครับผมรับประกันท่านได้รถแน่นอน
มัดจำได้มัดจำไม่ต้องกลัวไม่ได้รถนะครับผมการันตีว่าท่านได้รถแน่นอน ถ้าไม่ได้รถมารับเงินคืนกับผมได้เลยครับการันตีขนาดนี้นะครับ
รถสวยสภาพดีงามราคาผ่อนได้
อยู่ไหนก็จัดส่งให้ได้ครับรถสวยสภาพดีงามไม่มีชนหนักอัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับของแท้แน่นอนมือเดียวป้ายแดง
แบ็คลิสต์ผ่อนได้ครับโอกาสเป็นของท่านแล้วนะครับ รีบตัดสินใจโทรเจรจาสอบถามนะครับดูรถทดลองขับหรือรอเช็ครถทดลองขับที่หน้าบ้านได้เลยครับ
เป็นรถบ้านครับน็อตไม่ขยับด้านหน้าด้านท้ายสมมุติสวยๆแบบนี้นะครับ รีบตัดสินใจนะครับรถสวยสภาพดีงามนานๆผมก็จะได้เจอนะครับ
รถสวยสภาพแบบนี้นะครับชมดูได้เช็คดูก่อนนะครับเป็นสีฟ้าจากโรงงานนะครับ
เพราะสีนี้ผมก็ไม่ค่อยได้เห็นสักเท่าไหร่นะครับ เป็น หนึ่งจุดหกจี
ไฟของ Minor Change นะครับตัวนี้จะเป็นตัว
นะครับก็ถือว่าเป็นตัวท็อปในรุ่นแล้วนะครับฉะนั้นใครที่สนใจชอบใช่ชมเช็คดูรถตรวจสอบสภาพนะครับเกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างใช้งานได้ทันทีครับ
สุดท้ายก่อนจะเปลี่ยนโฉมแล้วนะครับ ลองชมรีบตัดสินใจนะครับขอย้ำให้รีบตัดสินใจ โทรเจรจานะครับ คลิกชื่อคลิปอ่านรายละเอียดทันได้ทันจัดได้จัด
ไม่ต้องไปเก็บซ่อมอะไรนะครับ รถสวยสภาพแบบนี้ราคาเปิดมาแบบนี้
จัดไปเลยครับ คันนี้สวยจริงครับอืมดีงามกุญแจรีโมทครบครับขอบพระคุณนะครับ
ยิ่งรีบตัดสินใจได้ได้เปรียบเลยครับรถสวยดีงามราคาน่าสนใจชอบใช่ชมช็อปไปเลยครับ
สวัสดีครับโทรเลย
ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตาม ใครฟังมาถึงตอนนี้นะครับ คลิกชื่อคลิปอ่านรายละเอียด คลิกชื่อคลิปอ่านรายละเอียด รถสวยครับ